คุณกันคุณนิว อดีตวิศวกรและหัวหน้างานเภสัชกรที่ครั้งหนึ่งเคยท้อสุดชีวิต เพราะหนี้สินหลายล้านบาท แต่กลับลุกขึ้นมายืนหยัดเปลี่ยนวิกฤตเป็นพลัง จนสำเร็จและปลดหนี้ได้ภายใน ห้า ปี
สวัสดีครับ ผมกันตุลาวุฒิอุบลสิงห์
สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงยุวมาศปัญญาโชติกุล นักธุรกิจระดับ Diamond Director จุดเปลี่ยนชีวิตของคนเรามักเกิดจากสองวิ วิแรกคือวิสัยทัศน์ วิที่สองคือวิกฤต
วันนี้ถ้าคุณเหลือเงินแค่ สามพัน บาทสุดท้ายในชีวิต คุณจะใช้มันไปกับอะไร ระหว่างใช้เพื่อต่อชีวิต หรือใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิต โชคดีที่เราทั้งคู่ตัดสินใจเลือกถูก
สวัสดีทุกคนทางบ้านครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย วันนี้มีเพื่อนๆมาดูหลายพันคนเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ bye bye ได้นะครับ เพื่อนๆทางซูมนะครับ ขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็วนะครับ แล้วก็ว่าที่แฟนคลับนะครับ ทั้งทางซ้ายนะครับ แล้วก็ทางขวาอ่านะครับ ก็ถ้ารักนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กด love นะครับ ทักทายโบกมือได้นะครับ เพื่อนๆทางบ้านทุกคน น่ารักมากเลยทีเดียว โอ้โห มาจากหลายกลุ่มหลายตอนเลยนะครับ น่ารักทุกคนเลย สวัสดีครับ ผมกันตุลาวุฒิอุบลสิงห์นะครับ
สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงนิวมาศปัญญาโชติกุลนะคะ คุณยังจำได้ไหมคะ ว่าวันที่แย่ที่สุดในชีวิตคุณคือวันอะไร วันที่คุณสอบเอ็นไม่ติด วันที่คุณสูญเสียคนรัก วันที่คุณตกงาน ไม่ว่าวันนั้นจะคือวันอะไร เมื่อชีวิตเราเดินทางมาจนถึงทางแยก เรามีทางเลือกที่จะใช้ชีวิตให้แย่ที่สุด เท่าที่โชคชะตาเราจะกำหนด หรือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตให้ดีในแบบที่เราต้องการ วันนี้เราสองคนจะมาเล่าให้พวกคุณฟังค่ะ ว่าพลังของการเลือกมันได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราสองคนไปได้ยังไงบ้าง จริงๆแล้วนิวกับพี่กันเกิดมาในครอบครัวธรรมดาธรรมดา เราถูกสอนให้ตั้งใจเรียน จบปริญญา เราจะได้มีงานดีๆทำ เก็บออมนะลูก เก็บเงินไว้ตอนเกษียณ จบชีวิตแบบ happy ending เหมือนกับในละคร ใครเคยถูกสอนแบบนี้บ้างคะ ใช่เลยค่ะ นิวกับพี่กันเป็นแบบนั้นเลย เราจบปริญญา คนหนึ่งจบเภสัช คนหนึ่งจบวิศวะ รายได้ต่อเดือน ห้าถึงเจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน เรามีความฝันค่ะ เรามีเป้าหมาย ชีวิตเรากำลังสดใส ทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่แล้ววันหนึ่งความฝันทั้งหมดของนิวก็ดับลง นิวได้ยินเสียงโทรศัพท์ของแม่ แม่คุยจากเสียงปลายสาย บอกว่าที่บ้านเนี่ยธุรกิจกำลังล้ม บ้านเรากำลังจะโดนยึด น้องสาวนิววัยสี่ขวบกำลังนั่งดูทีวี มีคนมาถอดปลั๊กทีวี แล้วก็ยกทีวีออกไปจากบ้าน เขาร้องไห้ นิวเข้าไปกอดน้อง แล้วนิวก็พูดกับน้องว่า เขาแค่ยืม วันหนึ่งนิวจะเอาทุกอย่างคืนกลับมา นิวสัญญา นิวพยายามรวบรวมสติ รวมหนี้ทั้งหมดประมาณแปดล้านบาท นิวคุยกับพี่กันว่า เราต้องใช้หนี้ไปอีกห้าสิบปี ตอนนั้นเราก็อายุเก้าสิบปีพอดี นิวเริ่มหมดหวัง ไม่มีความฝัน ไม่มีชีวิตที่จบแบบ happy ending เหมือนในนิยาย นิวเริ่มร้องไห้ทุกวัน มีอยู่คืนนึงที่นิวตื่นขึ้นมาตอนตีสาม พี่กันพานิวไปหาหมอ หมอบอกว่าคุณกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้า คุณต้องกินยาสิบเอ็ดเม็ดเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองฆ่าตัวตาย นิวบอกว่าไม่ นิวไม่มีทางจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะนิวมีแม่ มีน้องที่นิวจะต้องดูแล หลังจากนั้นสองเดือนนิวกลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วพยายามจะฆ่าตัวตายสองครั้ง นิวถามพี่กันว่า พี่กันทำไมชีวิตเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ผมจำตอนนั้นได้ดี นิวหันมาถามผมว่าทำไมทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยพี่กัน ผมได้แต่บอกนิวไปว่า เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้นิวแต่เราเลือกที่จะลิขิตอนาคตได้ เราตัดสินใจเลือกที่จะขายทุกอย่าง ทรัพย์สินทุกอย่างเหลือเพียงแค่รถคันเดียวเอาไว้หาเงิน ยอมตัดแขนตัดขาเพื่อให้มีชีวิตรอด บางวันซื้อข้าวมาหนึ่งห่อต้องแบ่งกันกินสองคน นิวเอาข้าวมากินสามคำแล้วก็ส่งให้ผมบอกว่าน้องอิ่มแล้ว ช่วยกินหน่อยน้องกินไม่ไหวแต่ผมรู้ว่านิวยังไม่อิ่มและแล้ววันที่แย่ที่สุดก็มาถึง มันคือวันที่เราต้องเลือก เราเหลือเงิน สามพัน บาทสุดท้ายในชีวิต กับรถที่กำลังจะโดนยึด ตอนนั้นมีงานสัมมนาของกลุ่ม Giver สัมมนาเปลี่ยนชีวิตสองวันหนึ่งคืน เราต้องเลือก ว่าเราจะเอาเงินไปต่อชีวิตด้วยการผ่อนค่างวดรถ หรือจะเอาเงินไปซื้อความรู้ แล้วหวังว่าความรู้จะต่อยอดเป็นความสำเร็จ แล้วจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ ถูกต้องครับเราเลือกเอาไปซื้อความรู้เพื่อเปลี่ยนชีวิต เราไม่เลือกต่อชีวิต ผมรู้ว่ามันเสี่ยง แต่ผมเคยได้ยินคนสำเร็จบอกว่า ชีวิตของคนที่เสี่ยงที่สุด คือคนที่ไม่เสี่ยงอะไรเลย ผมตัดสินใจ เข้างานผมยอมรับ ว่าตอนนั้นเนี่ย แอบคิดเหมือนกันว่าอาจตัดสินใจเลือกผิดพลาด เพราะผมไม่มีอะไรเหมาะกับด้านนี้เลย แต่ประโยคนึงทำให้ผมกลับมาคิดได้ คนบนเวทีพูดว่า วันนี้คุณรู้ไหม คนกำลังใกล้ตาย เสียดายอะไรที่สุดในชีวิต วินาทีสุดท้าย ของคนใกล้ตาย จะเสียดายกับสิ่งที่ตัวเองไม่มีโอกาสได้ทำ มากกว่าสิ่งที่ตัวเอง ได้เคยลองทำแล้วเสมอ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ผมบอกตัวเองเอาวะ เกิดมาแล้วต้องลุยให้สุด ผมก้มหน้าก้มตาทำ ผมพูดไม่เก่งผมฝึกพูดหน้ากระจก พูดจนคนรอบตัวนึกว่าบ้า ผมคุยกับเพื่อนยี่สิบคนมีแต่คนปฏิเสธ มีเพื่อนคนหนึ่งชี้หน้าแล้วก็บอกว่าคนอย่างมึงไม่มีทางสำเร็จในธุรกิจนี้ คนเก่งกว่ามึงเขายังล้มเหลวเลย ผมเกือบเชื่อ แต่ผมเห็นนิวสะดุ้งตื่นร้องไห้ทุกคืน ผมดึงสติตัวเองกลับมาแล้วก็บอกตัวเองว่าคนล้มเหลวมันคือคนอื่นไม่ใช่กู คนล้มเหลวคือคนอื่นมันต้องไม่ใช่กู ก้มหน้าก้มตาทำ วันนี้ ขอให้เราเลือกทางที่ดีที่สุด หลังจากนั้นก็ทำมันให้สุดเหมือนคนไร้ทางเลือก ออกจากงานสัมมนาแค่สามเดือน เราแตะรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีแตะรายได้ สองแสน บาทหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีแตะรายได้ สามแสน บาทต่อเดือน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หนี้ของเราสองคนแปดล้านบาท กำลังจะสิ้นสุดลงปีนี้ครับ เรากลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เราเป็นโค้ชที่คอยส่งต่อความสำเร็จให้คนที่มีความฝันคนที่มีเป้าหมายกว่าสามร้อยครอบครัว ทุกอย่างที่เราได้ มันเกิดเพราะ พลังแห่งการเลือก
คุณรู้ไหม
ผมเห็น ผมเห็นน้ำตานิวอีกครั้งหนึ่ง แต่มันเป็นน้ำตาที่ต่างจากวันแรก นิวถามผมว่า มันคือชีวิตเราจริงๆใช่ไหม นี่เรากำลังจะหมดแล้วจริงใช่ไหมพี่กัน ผมตอบว่าจริง มันคือชีวิตเราจริงๆ
วันนี้มันไม่สำคัญหรอกค่ะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอมันจะแย่แค่ไหน หรือวันที่คุณกำลังเจอมันจะแย่ขนาดไหน แต่มันสำคัญว่าคุณกำลังจะเลือกทำอะไรกับเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ ถ้าวันนี้พวกคุณที่กำลังฟังพวกเรากำลังเจอวันร้ายๆ เจอวันแย่ๆในชีวิต ขอให้คุณจงเลือกทางที่ถูก แล้ววันที่แย่ที่สุดในชีวิตของคุณ อาจจะกลายเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเลยก็ได้
แล้วอะไรล่ะคือทางเลือกที่ถูก วันนี้ขอให้คุณแค่เลือกทางที่ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่เลือกทางที่ทำได้แค่ เลี้ยงชีวิตไปวันๆจงเลือกด้วยศรัทธาอย่าเลือกด้วยสายตา แล้วชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเหมือนกับเราสองคนก็ได้ครับ